แนะนำตัวเลยครับผม
สวัสดีค่ะศรีริต้า เจนเซ่นนะคะ ตอนนี้ก็อยู่ที่งาน 20 ปี Anniversary นะคะของโปโลค่ะแสดงความยินดีด้วยนะคะ ก็กีฬาขี่ม้าเข้า 20 ปีแล้วนะคะในประเทศไทยค่ะ
เป็นยังไงบ้าง
การเล่นโปโลขี่ม้าของริต้าค่ะ จริง ๆ เป็นอะไรที่ธรรมชาติมาก ๆ เลยก็คือเราเริ่มจากขี่ม้าเป็นอยู่แล้วนะคะแล้วก็มีพี่พิมพ์ซอนย่านี่แหละค่ะ
ครับ
ชวนไปบอกว่าริต้าอยากจะลองขี่ม้าโปโลไหมแล้วก็ครั้งแรกที่ได้ลองก็รู้สึกชอบเลย แล้วก็สนุกมากๆ แล้วม้าที่ใช้ในกีฬาแข่งโปโลเนี่ยก็จะไม่เหมือนม้าที่เราขี่ทั่วไปด้วย
อืม
skill เขาจะไม่เหมือนกันอะไรเงี้ยแล้วก็ครั้งแรกที่ได้ลองเนี่ยเราก็ชอบมากๆเลยค่ะ ก็ต้องขอบคุณทาง King Power ด้วยนะคะ ที่มีกีฬาขี่ม้าในประเทศไทยก็เพราะว่าคุณวิชัย King Power เลยค่ะ
ครับ
มันคือความตื่นเต้นความท้าทายแล้วก็การโฟกัสค่ะ คือเวลาเราขี่ม้าเนี่ยนอกจากเรา control ม้าแล้วเราก็จะต้องตีลูกด้วย แล้วก็ลูกก็จะมี goal มีเป้าหมายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มีคู่แข่งที่จะมาแย่งลูกอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามันคือแบบอะดรีนาลีนที่แบบการแข่งการขี่ม้าเนี่ยมันสนุกมากๆเลยแต่ว่าเหมาะมากสำหรับคนที่รักม้าอยู่แล้วนะคะ น่าจะชื่นชอบการขี่ม้าโปโลมากๆค่ะ
นะครับ
นี่ก็ยังไม่เคยไปแข่งขันเลยค่ะ ส่วนมากจะตีเล่นๆนะคะ
อ๋อใช่ไหมครับ
ก็บอกเลยว่ากีฬาแข่งขันขี่ม้าโปโลเนี่ยตอนนี้ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ โด่งดังมากขึ้นนะคะ แล้วก็จะมีแข่งเอเชียคัพเร็วๆนี้ด้วยสำหรับคนที่ชื่นชอบ ก็อยากให้มาดูมาติดตามนะคะ มาเชียร์หรือว่าอยากจะลองเข้ามาฝึกฝนเป็นนักแข่งหรือนักขี่โปโลก็ได้ค่ะในอนาคตค่ะ